สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel หลังพิงฝาเสมาเพชร ขอกู้ศรัทธาดวลเอลบรุส คู่เอกศึก ONE ลุมพินี 125 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pak24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เปิดตัวมวยคู่เอกสุดเดือดในศึก ONE ลุมพินี 125 วันศุกร์ที่ 19 กันยายนนี้ โดยประกบให้ซ้ายฟ้าผ่า เสมาเพชร แฟร์เท็กซ์ นักสู้หมัดหนักวัย 30 ปีจากเชียงใหม่ บุกชิงแต้มกู้ศรัทธาจากเอลบรุส ออสมานอฟ มวยเชิงสวยวัย 24 ปีจากรัสเซีย ที่ได้โอกาสพิสูจน์ฝีมือต่อเนื่องภายใต้กติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ล่าสุดเสมาเพชรยังเรียกฟอร์มกลับมาไม่ได้เมื่อโดนอับดุลลา ดายาคาเอฟ จากรัสเซียที่เลื่อนขึ้นมาสู้บนเวที ONE ใหญ่เป็นครั้งแรก เล่นงานและพ่าย TKO ยก 2 แบบน่าเจ็บใจ ทั้งที่เป็นฝ่ายเรียกนับ 8 ได้ก่อนในศึก ONE Fight Night 31 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมากลับมารอบนี้เสมาเพชรพร้อมเทหมดหน้าตัก หยุดความแกร่งเอลบรุสกลับสู่เส้นทางชนะให้จงได้ ส่วนเอลบรุสล่าสุดใน ONE ลุมพินี 117 เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา เอลบรุสชิงจังหวะปล่อยหมัดซ้ายสุดคม ปิดเกมน็อกคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลได้อย่างเด็ดขาดเพียงยกแรก พร้อมประเดิมโบนัส 350,000 บาทกลับบ้านได้สำเร็จ โอกาสนี้เอลบรุสพร้อมพิสูจน์ฝีมือในการสู้กติกามวยไทยต่อเนื่อง โดยการสยบเสมาเพชร ลาแต้มชัยไฟท์ที่ 8 มาไว้ในกำมือ ไฟต์นี้คือบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ของเสมาเพชร ว่าจะฝ่าแรงกดดันกอบกู้ศรัทธามหาชนคืนมาได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันเอลบรุสก็พร้อมโค่นอดีตนักสู้ตัวท็อปอย่างเสมาเพชร เพื่อโอกาสก้าวสู่ระดับโลกในอนาคต งานนี้ใครจะปังหรือพังแฟนมวยตัวจริงต้องไม่พลาดเด็ดขาด ติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ